สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเปลี่ยนถุงกางเกงยีนนะคะ เปลี่ยนถุงกระเป๋ากางเกงยีน นี่ก็เลาะออกแล้วนะคะ เราเลาะออกทั้งหมดเลยให้เป็นแบบนี้เลยนะคะ ในกรณีที่มีหมุดตรงกระเป๋านะ หมุดยีนหมุดดุมอ่ะ เราก็ต้องดึงออกนะคะ เนี่ยตรงข้างตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ปกติก็จะมีแต่ตัวนี้ไม่มีนะ เวลาเราถ้าลูกค้ามาบอกว่าให้เปลี่ยนถุงกระเป๋าเราต้องดูงานแล้วก็ต้องแจ้งนะคะว่าเราต้องถอดออกนะ ลูกค้าบางท่านเขาจะเน้นนะคะว่า ของเขาจะต้องมีดุมกลับไปเหมือนเดิมอะไรเงี้ย บางตัวเราก็ทำไม่ได้นะคะ แต่ส่วนตัวนี้ไม่มีเราก็เลาะออกมานะคะเลาะออกมาชิ้นส่วนนะคะ ชิ้นส่วนอันนี้ก็คือรองอยู่แบบนี้นะคะ เป็นลักษณะแบบนี้ แล้วก็จะมีถุงกระเป๋าวางอยู่ด้านบน ทีนี้ถุงกระเป๋าของลูกค้าเนี่ย เป็นผ้าลักษณะนี้มันก็จะเป็นแบบว่า ขาดแล้วก็ตื้นนะคะ พี่ก็เลยเอาผ้าของพี่ที่มีอยู่นะคะ มา อาจจะเป็นผ้าเชิ้ตผ้าทุเลผ้าอะไรก็ได้ แต่พี่ไม่มีนะพี่ก็เลยใช้ตัวนี้นะคะ เป็นลายๆเลย การวางตัดผ้าถุงกระเป๋านะคะเราก็จะเอา ผ้าเราออกมาแบบนี้เลยนะแล้วก็เผื่อไว้ใหญ่ๆ ความใหญ่มันไม่มีกฎเกณฑ์นะ ให้เราดูจากสายตานะคะ ว่าเราชอบความใหญ่ขนาดไหน ดูง่ายๆก็คือถ้าตัวนี้มาวางแบบนี้ก็ให้เขาเลยมานิดนึงประมาณ1 นิ้วก็ได้นะคะ1 นิ้วถึงนิ้วครึ่งได้นะ ตัดเป็นสี่เหลี่ยมไปก่อนนะคะ ยังไม่ต้องไปโค้งไปแต่งอะไรทั้งนั้น แล้วก็ตัดความยาวให้ยาวๆนะคะ ให้ยาวๆไว้ก่อน สมมติว่า ส่วนที่โค้งกระเป๋าอยู่ตรงนี้เราก็ตัดลงมาประมาณนี้ ตัดเผื่อไว้ก่อนนะคะ ไม่ต้องกลัวเปลืองนะไม่ต้องกลัวเปลือง เนี่ย ตรงนี้เป็นสันทบนะคะ ตรงนี้ที่เราตัดออก แบบนี้ ทีนี้เราจะมาดูเพราะว่ากระเป๋าของเราเนี่ยเป็นแนวโค้งนะคะ กระเป๋าเราเป็นแนวโค้งแบบนี้ ด้านหนึ่งโค้งแบบนี้นะคะ เราก็จับมาวางให้เรียบๆแบบนี้ เราก็เอาผ้าที่เราตัดเนี่ยนะคะวางลงไปนะคะ วางลงไปปุ๊บเราก็ยกขึ้นมา2 ชิ้น ผ้าเราเนี่ยจะมีเป็นสันทบก็จะมีสี่ชั้นนะคะ เราก็ยกขึ้นมา2 ชั้นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ จะใช้ชอล์กนะคะ เปิดดูส่วนโค้งของกระเป๋านะคะ แล้วเราก็ใช้มือเราเนี่ยนะคำนะคะคำว่าเขาโค้งไปลักษณะไหน ส่วนบนขอบนะคะ ให้เขายื่นมาสูงๆเลยเพราะเราตัดผ้าเหลือไว้เยอะเราไม่ต้องกลัวนะ จากนั้นนะคะ เราก็จะเจียน เผื่อเย็บประมาณ ครึ่งนิ้ว แบบนี้ใหญ่ไว้ก่อน แบบนี้นะคะ ทำเฉพาะ2 ชิ้น ส่วน2 ชิ้นนี้เราไม่ทำอะไร แบบนี้นะคะ พอเราตัดเสร็จออกมาแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น ว้าวๆแบบนี้นะคะ ตรงนี้ก็แนบๆเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องใช้ชิ้นนี้มาแปะด้านล่างแบบนี้ จากนั้นเราจะมาเย็บนะคะ เราจะมาเย็บเราก็มาดูผ้าเราเนี่ยที่เราตัดไว้เมื่อกี้เนาะว่าตะเข็บด้านข้างเนี่ยอยู่ด้านไหนนะคะ เย็บตรงรอยเดิมนะคะรอยเดิม การเย็บนะคะเราจะอย่าดึงตัวกางเกงนะผ่อนตัวกางเกงเข้าไปนะคะเข้าไปหาตีนผีถ้าดึงแล้วปากกระเป๋าเนี่ยจะยืดแล้วก็จะ เด้ง แล้วก็จะอ้าออกไม่แนบลำตัวนะคะเราต้องผ่อนเข้าไปนะ เย็บเสร็จแล้วขีดนะคะขีด เป็นส่วนโค้งแบบนี้ต้องคลิปนะแต่ที่เขาเย็บมาเนี่ยเขาไม่คลิปเพราะเป็นลักษณะงานยีนเขาก็จะทำแบบแนวยีน ถามว่ามันน่าเกลียดไหมเราก็ซื้อมาใส่ก็ไม่น่าเกลียดเนาะเนี่ย เราก็พลิกกลับไปแบบนี้นะคะ พลิกกลับไปแบบนี้ถ้าเราคิ้วเลยเขาก็จะยังปิ้นมีเนื้อผ้าปิ้นอยู่ ปิ้นก็คือแลบออกมาแบบนี้เราก็จะการปิ้นนะคะ การปิ้นการแลบหนึ่งครั้ง การปิ้นเสร็จแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ทีนี้เราก็จะมาคิ้วนะคะ คิ้วอีกครั้งหนึ่งตรงนี้ของเดิมคิ้วคู่มาเราไม่ต้องคู่ก็ได้นะคะเป็นคิ้ว ตะเข็บหนึ่งตีนผีไปเลย เย็บยีนพี่จะใช้ได้สองเส้นคู่ทุกครั้งในเข็มนะคะ เส้นได้เขาก็จะเรียงสวยแบบนี้นะ เขาก็จะเรียงสวยแบบนี้เลยนะเห็นไหม เราดูแทบไม่ออก เย็บคิ้วบนปากกระเป๋าเสร็จแล้วเราก็มาจับดูนะคะจับผ้าส่วนที่เป็นสันทบยัดเข้าไปแบบนี้นะแล้วก็จับตะเข็บด้านข้างให้มาแบบนี้ จับดูก่อนแบบนี้นะ ทีนี้เราก็จะใช้ไอ้ตัวที่เราเลาะออกเนี่ย มาวางนะคะ แบบนี้ เราก็เดินเนาไว้ก่อน หลังจากเราใส่ชิ้นรองแปะแล้วเราก็มาจับดูนะคะจับสันทบดันออกไปแบบนี้นะคะเนี่ย สันทบผ้า ไล่ออกไปแบบนี้ จับปากกระเป๋าให้เป็นธรรมชาตินะคะให้เป็นธรรมชาติของเขา เขาจะมีรอยเดิมอยู่ เนี่ย เราก็ย้ำไว้นิดนึงนะคะบอกไว้ ถ้าเปลี่ยนถุงกระเป๋าให้ลูกค้าใหม่เนี่ยเราทำให้มันลึกๆไปเลยนะคะลูกค้าจะได้ใส่ของเยอะๆ ตอนนี้ตะเข็บด้านข้างเราเย็บติดเฉพาะชิ้นหน้าแบบนี้นะคะเพื่อแต่งกระเป๋าตะเข็บด้านหลังก็ยังอ้าอยู่แบบนี้เห็นไหมคะ แต่ถุงกระเป๋ายาวมาตรงนี้เราก็มาดูซิยาวเกินไหมเนาะตรงนี้คือส่วนโค้งของกระเป๋าลองมือล้วงดูนะคะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ เราก็เย็บตัดเลยนะคะเย็บตัดก้นกระเป๋าเลยทีนี้ การเย็บตัดก้นกระเป๋าเราจะเอายาวๆเลยก็ได้นะแต่บางทียาวเกินก็ล้วงลำบาก ถ้าเราไม่โค้งถ้าเราไม่ไปเย็บเลยแล้วก็โค้งเนาะเราก็พับนะคะพับแบบนี้ จับเข้าหากันแบบนี้ ชิดไปก่อนนะคะ จับเข้าหากันแบบนี้เลยแล้วเราก็เย็บเลย จากนั้นเราก็จะมาเข้าตะเข็บข้างเลยนะคะ พอเราเย็บก้นกระเป๋าเสร็จแล้วเราก็จะมาเข้าตะเข็บข้าง ให้รอยเดิมเหมือนเดิมนะคะเพราะเราลูกค้าไม่ได้เก็บเอวเข้าเราก็เย็บเท่ารอยเดิม จับถุงกระเป๋ามาแบบนี้เลยนะคะ พอเย็บ ก้นถุงอะไรเรียบร้อยเข้าตะเข็บข้างเรียบร้อยเราก็ไปพุ้งนะคะพุ้งคู่เลย พุ้งมาแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะต้องมาคิ้ว การที่เราเปลี่ยนถุงกระเป๋าเนี่ยมันเป็นงานเขาเรียกอะไรนะปลายเหตุนะคะเป็นงานปลายเหตุเพราะปกติเย็บกางเกงเนี่ยเขาจะคว้าตัวกางเกงชิ้นกางเกงมาปุ๊บเริ่มแรกเนี่ยเขาจะต้องทำกระเป๋าก่อนก็คือเริ่มเป็นลำดับที่หนึ่งเลยเดี๋ยวเรามาแก้ก็คือปลายเหตุ มันจะยากนะคะเราเรียกไปใบหนึ่งข้างหนึ่ง70-80นะลูกค้าบางท่านก็บอกว่าแพงนะ แต่ขั้นตอนนี้คือมันยุ่งยากนะคะเลาะออกทั้งหมด บางท่านก็บอกว่าเปลี่ยนใบเดียวเปลี่ยนข้างเดียวเพราะว่ามันแพงไม่คุ้มกับกางเกงอะไรอันนี้แล้วแต่นะคะวิธีการทำก็คือประมาณนี้ใช้เวลานานนะเป็นชั่วโมงชั่วโมงนะคะไม่ใช่ว่า ทำแป๊บเดียวเสร็จ เราก็คิ้วนะคะคิ้วแบบนี้ให้เขาเหมือนเดิมนะคะคิ้วตะเข็บข้างแบบนี้นะปากกระเป๋าก็เป็นแบบนี้นะเรียบๆทำทุกส่วนเสร็จแล้วนะคะเนี่ยทำทุกส่วนเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็จะมาอมขอบนะคะใส่ขอบเราก็จับนี่มาเปิดขอบนะคะเปิดขอบออกแบบนี้ อมเข้าไปแบบนี้นะคะเหมือนเดิมอ่ะทำเหมือนเดิม การต่อได้นะคะการต่อได้ถ้ามีหูเราควรจะต่อใต้หูเนี่ย ซ่อนได้ต่อใต้หูแบบนี้เพื่อที่ หูจะได้ปิดนะคะปิดรอยต่อ จะไม่ดูน่าเกลียด กระดาษนะคะอย่าลืมวางข้างๆตีนผีแบบนี้กันตีนผีถีบแล้วขอบริ้วนะคะขอบบิดริ้ว ถ้าเราทำตรงเนี้ยส่วนตรงเนี้ยถูกจุดนะคะถูกจุดเดิมขอบเขาก็จะเข้าได้ปกติเพราะว่าเราไม่ได้ต่อขอบเราไม่ได้เพิ่มขอบแต่ถ้าเราทำใหญ่กว่าเนี่ยตรงนี้จะเข้าไม่ได้นะคะแล้วผ้าตรงนี้จะไม่เรียบ จากถ้าขึ้นที่สูงเราควรจะหมุนช่วยถ้าหากว่าเราอยู่ในถิ่นที่ว่าหาช่างซ่อมจากยากควรจะหมุนช่วยเพื่อที่เราจะได้ถนอมเข็มนะคะถ้าหากว่าเข็มหักกระแทกลงไปที่โรตารี่เนี่ยบางที เวลาเราใส่เข็มใหม่มันก็จะมีปัญหาเราก็ถนอมเขาซะ เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องเรียกช่างนะคะบางทีเราทำเองไม่ได้เสร็จแล้วเราก็ใส่หูนะหูตำแหน่งเดิมที่เราเลาะออก เวลาขึ้นหูเนี่ยพี่จะหมุนเอานะคะหมุนย้ำถอยหลังเพราะว่าบางทีพี่ก็เสียวเวลาเข็มหักเนี่ยมันเสียว เสียวจักจะเสียเสียวเข็มหักมันเสียงดังไง นี่คืองานที่เราทำเสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้วทุกขั้นตอนเลยเห็นไหมเพื่อนเห็นไหมเห็นไหมกระเป๋าเขาก็จะเรียบเนียนสวยแบบนี้เลยนะคะเนี่ย มันไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงอันนี้เป็นสีเป็นน้ำนะคะพี่นาไปรีดดูว่าปากกระเป๋าเนี่ยมันเรียบไหมนะ เดี๋ยวจะให้ดูด้านในนะคะ นี่ก็จะเป็นถุงกระเป๋าด้านในเห็นไหมคะเก๋ไปอีก วิธีเปลี่ยนถุงกระเป๋าก็มีเท่านี้นะคะหากว่าเพื่อนๆชอบก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ได้นะคะคลิปอาจจะยาวเนาะต้องตั้งใจดูนะคะขอบคุณที่ติดตามจ้า